สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาดามอินเดียจะพาเพื่อนๆมาชมวัดอินเดียนะคะ วัดแขกในประเทศมาเลเซียนะคะ แดดก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แดดก็จะร้อนสักหน่อย จะพาเพื่อนๆมาชมวัดที่สวยงาม พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ วัดวัดของแขกในประเทศมาเลเซีย ก็สิมีม้าเนาะค่ะเนาะมีม้าสัญลักษณ์ สัญลักษณ์อิหยังก็บ่รู้ดอกในในในวัดอินเดีย นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะมุมหนึ่งของวัด เข้ามาในวัดเย็นๆพี่น้องค่ะ บรรยากาศเย็นมากเลย มองไปข้างในก็จะมีคนเยอะแยะเนาะค่ะเนาะเขาจะมา อ่าไหว้พระกัน ไหว้พระทำบุญกัน โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆเอามาฝากฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศฝนกำลังสิตกพี่น้องค่ะ ฝนฟ้ากำลังจะตกมืดมาแล้วพี่น้องค่ะ ก็จะมีคนมาทำบุญมาไหว้พระกันนะคะ ที่วัดแห่งนี้ บรรยากาศในวัดอินเดียนะคะถ่ายบรรยากาศในวัดให้เพื่อนๆได้ชมเนาะค่ะเนาะหม้องนี้ก็จะเป็นคนที่มาไหว้พระเนาะค่ะเนาะพระอิหยังหลายๆอย่างมาดามก็บ่รู้ดอกค่ะ มาดามรู้แต่ว่าเขามาไหว้กัน